สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดต ดอกกระบองเพชรนะครับ ที่เคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวถ้ามีดอกเราจะมาอัปเดตให้ดู ผ่านมาสองอาทิตย์นะครับ ดอกมาแล้ว นี่ เห็นไหม เห็นไหม ดอกอิชินอปไฮบริดแองเจิ้ลนะครับ สีชมพูพริ้ง ชมพูพริ้ง นี่ เราจะได้ดูดอกกันแล้ว จะได้ดูดอกกันแล้ว วันนี้เมษาแล้วนะครับ วันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นมากเลยครับ ลมแรง ตามคาดของกรมอุตุนะครับ พยากรณ์ได้เป๊ะมากรอบนี้ ดูเสียงลมนะครับ เหมือนหน้าหนาวเลย นี่ เดี๋ยวมานับดอกดีกว่าครับ กี่ดอก หนึ่งดอก สองดอก ห้าดอก แปดดอก เก้าดอก สิบ ดอก สิบสองดอก สิบสามดอก ที่เห็นตอนนี้น่าจะประมาณ สิบสาม ดอกนะครับ โอ้ ถ้าบานพร้อมกันนี่ น่าจะสวยงามมากเลยนะครับ สวยไหม ดอกมาแล้ว ในที่สุดดอกก็มานะครับ เนี่ย ยิ่งโดนแดดยิ่งสวย แล้วก็ อันนี้อิชินอปดอกขาวนะครับ ก็มาดอกหนึ่ง นี่ อิชินอปดอกขาว แต่ดาวล้อมเดือนไม่มา ดอกขาวข้างล่างก็ไม่มาเหมือนกัน สงสัยยังไม่ ยังไม่พร้อมนะครับ อุ๊ยลมเย็นมาก โอเค เดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกทีนะครับ ตอนที่เขาใกล้ๆจะบานเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ